สวัสดีครับ ผมพิสิทธิ์ กรติการกุลกับรายการคดีเด็ดเสาร์นี้มีคดีอะไรบ้าง ไปชมตัวอย่างกันก่อนครับ เรื่องนี้พูดลำบาก เอาเป็นว่าหยวนๆกันเถอะนะ ป้ากับลุง
ขอขอบคุณ
ถ้าเป็นผมผมคงไม่กล้าบอกใคร ก็สู้กับหมาแพ้ด้วยเนี่ย
ขอขอบคุณ
คุณเจ้ามือครับ ผมมีคำแนะนำสั้นๆว่า คุณเนี่ยเลวได้อีกนะ
ขอขอบคุณ
คุณภรรยารอดตายคราวนี้ เปลี่ยนสามีเหอะ มันเสี่ยงไปนะ
ขอขอบคุณ
รักแม่ก็ดีนะ แต่ไม่ทำแบบนี้อีกได้ไหม คิดถึงใจพยาบาลบ้าง มันเสียวอยู่นะ
ขอขอบคุณ
ความพยายามเป็นโจรเต็ม10ความดี-10เลยนะเนี่ยพวกนายเนี่ย ทำงี้ก็ได้เหรอ
ขอขอบคุณ
สงสัยแกคงไม่มีญาติเนอะดูสิตัวเปล่าล่อเปลือยมาแต่แรกเลย
ขอขอบคุณ
เอาเถอะเจอแบบนี้เข้าก็ถือเป็นโชค โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เหอะ
ขอขอบคุณ
พี่เฮียครับ เห็นของกินไม่ได้เลยปลอมตัวเป็นไก่ยังเอา คิดดู
ขอขอบคุณ
น้องผมแดง น้องแน่นะ แน่ใจว่าจะเป็นคนอย่างนี้ต่อไปจริงๆเหรอ
ขอขอบคุณ
คุณแม่ค้าทุกอย่างพังยับ ตัวเจ๊สบายสบาย บอกได้แค่ว่านับถือ นับถือ
ขอขอบคุณ